สวัสดีค่ะ ยายจำลองสิมาตำมัน ซุปหน่อไม้ คั่วพริกแล้ว นี่ผงชูรสใส่ไปพร้อม บ่ให้มันโดดใส่คน บ่ให้มันโดดใส่ตาเฮา มันโดดต่ำๆพี่น้อง ก็อย่าเอาตาไปใกล้ โดดค่อยๆมันบ่ได้โดดแรง บ่เมินเนาะ ซุปหน่อไม้พี่น้อง อันนี้ก็คือหน่อไม้โอ้ใส่ยะนางไว้แล้ว มันก็เป็นน้ำดำๆนะพี่น้องน้ำยะนางเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินก็บ่รู้ อืม ซอยหอมก่อน นี่ก็คือหอมนะพี่น้องต้นหอมผักชีใส่ไปพร้อมเลย สูตรของยายจำลอง ผงชูรสก็ใส่แล้วปลาแดกก็ใส่ในหม้อเวลาเราต้ม ซุปบ่ได้ใส่งาก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง แต่กี้บ่ใส่งายายก็บ่กินเดะ บัดนี้พ่อใหญ่เลาบ่มักใส่งา ก็เลยกินนำเลาก็แซ่บคือกัน อืม ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งบ่กินก็เลยบ่ใส่ แซ่บบัดนี้แซ่บคือเก่า อืม ตำให้มันอ่อนๆพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ คุยคำใหญ่ๆบาด อันทั้งอยากกินตำบักหุ่งทั้งอยากกินซุปหน่อไม้ ตำบักหุ่งก็บ่อยากหลายปานซุปหน่อไม้ดอก <laughs> อืม อันใดอยากหลายก็สิกินอันนั้น อาหารเที่ยงเด้อพี่น้อง จะบ่ายสองแล้วเด้เนี่ย <laughs> อื้อหือ ซุปหน่อไม้ของชอบ ผู้ใดมักก็ว่าแซ่บเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ว่าบ่แซ่บ แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บๆด้วยกัน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ พี่น้องมาเด้อบาดนี้ เอามาเบิ่ง มาแซ่บๆนำกัน นี่เม็ดกระถิน เขาปอกมาขาย สิเอามากินได้นี่ นี่ผัก ถั่วลายเสือ ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า เอาสิซ้อนตักใส่ปากโลดเด้บาดนี้ อันเม็ดกระถินเนี่ย ได้มีต้นมันก็ปอกมาขายพี่น้อง อยู่ในเมืองเนาะ แซ่บๆด้วยกันจ้า แซ่บๆด้วยกัน แต่บัดกินก็สิบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าลูกหลานหลายมื้อนี้วันเสาร์ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ